ถ้าถามพี่ว่าวิชาที่ยากที่สุดของวิศวะจุฬาคืออะไรใช่ไหมครับ จริงๆ พี่ตอบได้เลยค่ะ วิชาที่ยากที่สุดคือวิชาฟิสิกส์นั่นเองนะครับ หลายคนถามพี่ว่าพี่เป็นครูสอนฟิสิกส์นะทำไมพี่บอกว่าฟิสิกส์ยากที่สุดใช่ปะครับ จริงๆ พี่บอกเลยว่าฟิสิกส์นะฮะคือวิชาปราบเซียนของเด็กวิศวะจุฬาเลย แล้วเหตุผลคืออะไรใช่ไหม อันที่หนึ่งเลยนะครับฟิสิกส์ที่น้องเรียนม.4 ม.5 ม.6 ทั้งหมดเลยนะลูก น้องต้องจบภายใน 1 ปีนะครับ แล้วน้องจบเนื้อหาแค่นั้นไม่พอนะครับ เนื้อหาที่น้องต้องจบภายใน 1 ปีเนี่ยมันจะลึกกว่านั้นไปอีก 2 ขั้นนะคะ แล้วนอกจากนี้นะลูก ในฟิสิกส์มหาลัยที่นอกจากเยอะแล้วนะครับ นอกจากลึกแล้วนะครับ ในฟิสิกส์มหาลัยเนี่ยมันยังใช้แคลคูลัสมาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะนะครับ และน้องลองนึกภาพนะครับ เด็กปีหนึ่งที่เข้าไปแคลคูลัสได้แค่พื้นฐาน แต่น้องต้องเอาแคลคูลัสไปประยุกต์อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ฉะนั้นตัวนี้คือสิ่งที่ปราบเซียนมากๆเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดใครเข้าวิศวะจุฬาพี่บอกเลยว่าวิชาที่น้องต้องเตรียมไปก่อนเลยนะ ก็คือวิชาฟิสิกส์นะครับ ซึ่งไม่ใช่ฟิสิกส์ธรรมดา แต่เป็นฟิสิกส์ระดับมหาลัยจ้ะ